อีกคนอยู่ไหนอ่ะแม่อยู่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ในตอนตอนเล็กอ่ะอีกคน ซี แอล เอฟ อ่ะมีใครชื่อไหม ซี แอล เอฟ อันนี้ลายมือที่ลงที่ออกตัวเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ากลุ่มที่หกคิวต้นกล้ายูฟ่า รู้ไว้นะอ่ะคิว ต้นกล้ายูฟ่าเออเป็นนี่เกณฑ์ทหาร ปีที่แล้วเราเจอกันจำได้เอ๊ะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่านั่งไปประมาณคร่าวๆเดี๋ยวพี่ก็ต้อง recheck อีกทีนึง ม่อนบอยเม้งตรงนี้นะ อ่าจะได้รู้ม่อนบอยเม้งทางนี้อ่าทางนี้เหยียบ อ่าเยาวชนทางนี้เหยียบไปตรงนู้นไปเยาวชนไป อ่าอ่าแถวนี้นะ ไม่เป็นไรใครจะแวะไปไหนไม่เป็นไร คิวต้นกล้ายูฟ่าอ่าไม่เป็นไรอยู่กันใกล้ๆไว้ ต่อมากลุ่มที่เจ็ดม่อนบอยเฮ้ยม่อนบอยเม้งถูกแล้ว กลุ่มที่แปดหนุมานทีโด หนุมานทีโดนะกลุ่มที่แปดนะ หนุมานทีโดคือกลุ่มที่แปด กลุ่มที่เก้าโต้ บรา ปฏิพัฒน์ชื่ออะไรเนี่ยบาสหรือปฏิพัฒน์อะไรเนี่ยบาท ปราดใช่ไหม อ่าที่ไม่รู้ลายมือที่อ่านไม่ออก กลุ่มที่เก้ามีโก้มีปราดมีเอกกลุ่มนี้กลุ่มที่เก้า อ่ะ นะกลุ่มที่เก้าไปแล้ว กลุ่มที่สิบอ่ะให้ประกาศคร่าวๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะไล่นะ กลุ่มที่สิบจะมีมังกร มีเทปแทม แล้วก็เบิร์ดกลุ่มที่สิบมังกรแทมเบิร์ด ไม่แทมก็เทมเนี่ย เบิร์ดนะฮะสามคนอ่ะกลุ่มที่สิบจำไว้เดี๋ยวก็อยู่แถวนี้ไป กลุ่มที่สิบเอ็ดมะม่วงสปายแอร์ กลุ่มที่สิบเอ็ดมะม่วงสปายแอร์กลุ่มที่สิบสองสต็อปสุภกิจเปรม ยงสต็อปสต็อปเปรมยงกลุ่มที่สิบสองอ่าอันนี้นะ กลุ่มสิบสามปิวอิ่มบุญบอมโคราชกลุ่มที่สิบสามปิวอิ่มบุญบอมโคราชกลุ่มที่สิบสี่ธันวาก้อนหินเบนซิน กลุ่มที่สิบสี่ธันวา กลุ่มที่สิบสี่ธันวาก้อนหินเบนซินกลุ่มที่สิบห้าน้องภูมิเทอร์โบเมาเทน เหยียบเหยียบเหยียบเข้ามาอันนี้เขาแข่งอยู่ เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยนี่สนามสนามแข่งเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย เร็วเร็วเออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเหยียบเหยียบ เหยียบห้ามเกินเส้นเหลือง เออบ้านเราปกครองด้วยระบบทหารนี่แหละเราต้องใช้อย่างนี้ เออดีมาก ธันวาก้อนหินเบนซินคือสิบสี่ สิบห้าภูมิเทอร์โบเมาเทนสิบหกน้องเคตะวันคูก้าสิบหกเคตะวันคูก้า สิบเจ็ด อะไร ยมยมเหรอจาจา ยูมหรือยมเนี่ยแล้วก็จาจาเดียสิบเจ็ด ยมจาจาเดีย สิบแปด เจ๋งฟีฟ่าตรี สิบแปดเจ๋งฟีฟ่าตรีสิบเก้ากลุ่มสุดท้าย บอยอาแมน สิบเก้า บอยอาแมนใครไม่มีรายชื่อยกมือ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสนามเดี๋ยวล้ำหน้าเดี๋ยวกรรมการเป่าให้มาเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชื่ออะไร เชล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนามเอาตรงนี้